ผมมีข่าวข่าวหนึ่งรับรองเลย พวกท่านฟังแล้วจะแค้นเลยบอกโอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ได้แค้นเขมรอย่างเดียวนะแค้นรัฐบาลไทยด้วยว่า โดยเฉพาะยิ่งไอ้กระทรวงต่างประเทศไอ้กระทรวงเจ้าปัญหาเนี่ยผมฝากคุณอนุทินเปลี่ยนตัวได้ไหม ถ้าท่านรักเมืองไทยนะ ท่านยังเป็นคนไทยที่มีจิตใจรักเมืองไทยนะ ช่วยเปลี่ยนเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยคุณเปลี่ยนสองสองคนนี้ออกไปเนี่ย ความจริงไม่ต้องมีรัฐมนตรีหลักก็ได้รัฐมนตรีช่วยก็ขึ้นมามารักษาการเอา นะครับ แต่จริงๆก็ควรจะมีเพราะกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันรัฐมนตรีช่วยมันอำนาจไม่เต็ม นะครับรักษาการก็ยังใช้อำนาจเต็มไม่ได้ ไปหาคนที่มันอยากทำงานจริงๆผมว่ากองทัพเนี่ยมีมีนายทหารที่ปลดเกษียณไปแล้วเก่งๆก็หลายคนนะ บางคนก็ออกทีวีหลายช่องอย่างพลเอกรังสีอย่างเงี้ยลองเอาไปนั่งสักทีดิ ดูว่าจะยิงหรือเปล่า <laughs> วันนี้พลเอกรังสีแกมาแนวใหม่อีกแล้วแกบอกเราจะเป็นพรรคเดียว พี่น้องต้องเลือกพรรคเราพรรคเดียวเราจะไปปราบคนโกงท่านก็ละเมอไปเรื่อย ละเมอไปเรื่อยพูดอย่างนี้มากูก็รู้แล้ว ว่าไม่น่าเลือกแต่ถ้าใครจะไปเลือกก็เลือกนะผมไม่ห้ามนะ แต่ในใจผมว่าผมไม่ไปเลือกหรอกคนแบบเนี้ย คือพูดอะไรมันเป็นไปไม่ได้ไง จริงว่า พูดอะไรก็เป็นไปไม่ได้ เออเอา วันนี้ก็เอาแค่นี้นะเดี๋ยวตอนนี้อ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ เออพี่ตัวแสบนะครับพี่ข้าวหอมบอกจริงเปล่าครับเปลี่ยนสองกระทรวงนี้เลยจริง ก็ปัญหาบ้านเมืองเราก็อยู่กระทรวงต่างประเทศกับกลาโหมเนี่ยแหละ เออพี่ภาษาจีนบอกเอ่อกลุ่มบริจาคเฟื่องฟูเงินบาทจะแข็งค่าเรื่อยๆครับอืม พี่แม่แยแสบอกมีแค่สองประเทศที่จีนจะขายราคาถูกที่สุดมีไทยกับบราซิลโอ้บราซิลนี่กับอเมริกาดีไม่ธรรมดานะ อเมริกานี่เกลียดบราซิลชิบหายเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร เขามีประเด็นกัน <laughs> เฮ้ยพี่ภาษาจีนนี่รู้จริงเว้ย ผมคิดว่าท่านทำท่านเอ่อท่านอะไรวะผมคิดว่าท่านทำได้ครับท่านอ๋อ ทำไม่ได้คุณจะทำยังไงได้กับรัฐธรรมนูญมันอยู่อย่างนี้ มันราคาคุย เอาในกลางรัฐธรรมนูญมาคุยกับผมได้เลย รัฐธรรมนูญไม่ให้มีรัฐบาลเพียงพรรคเดียวมันจะแลนสไลด์อะไรแล้วก็โดนต้มมาตลอดแม่งตื่นเช้ามาก็แลนสไลด์กลางวันมาก็แลนสไลด์ นะแม่งพอๆกับประเทศอะไรกับคนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ นั่นแหละแบบเดียวกันนะคือขายฝันไปเรื่อย ถึงเวลาจริงมันยิงกันไม่ได้หรอกคุณเชื่อผมเนี่ยไม่มีใครกล้าหรอก จริงไหม อืม ประเทศไทยต้องพึ่งตนเองอย่าไปพึ่งจีนอย่าไปพึ่งอเมริกาจริงอเมริกาเชื่อใจไม่ได้ คืออย่างนี้ไม่ได้พึ่งพี่อะไรวะเนี่ยพี่พศ พี่พี่ต้องฟังผมให้ให้ให้แตกฉานนิดนึงนะพี่ ต้องฟังผมให้แตกฉานนิดนึงนะผมว่าผมอธิบายชัดเจนแล้วนะ ผมบอกว่าเป็นการร่วมทุน ไม่ใช่เป็นการไปขอให้เขามาลงฟรี เป็นการร่วมทุนแต่เขาสร้างให้เราเนี่ยเขาไม่คิดเงินเราแต่เรากลายเป็นผู้บริหารก็คือถือหุ้นอยู่ที่ห้าสิบเอ็ด เขาถืออยู่ที่สี่สิบเก้า เราไม่ต้องจ่ายตังค์ เราไม่เหมือนเขมรไงที่ไปกู้เงินเขามาทำแล้วก็ทำไม่ได้ มันคนละเรื่องกันนะกับการร่วมทุนนะ เมื่อวานนี้ผมก็พูดชัดเจนว่าคบกับจีนต้องรู้ทันจีน ผมไม่ได้ให้ไปบอกพึ่งพานะอันนี้ต้องฟังผมไม่แตกฉานนะเพราะประเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหาว่าผมแม่งยุเอาไทยไปไปพึ่งพาจีนไม่ใช่ อ่ะพี่น้องเข้าใจไหมล่ะที่ผมพูดอย่างนี้เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจกดหนึ่งถ้าไม่เข้าใจกดสอง ถ้าเข้าใจกูไม่อธิบายต่อแต่ถ้าไม่เข้าใจกูก็ไม่อธิบายต่อให้ไปฟังย้อนหลัง นะครับ ควรเลือกพรรคไหนครับตามสะดวก รักใครชอบใครเลือกพรรคนั้นผมไม่ห้าม อ่ากดหนึ่งแต่เต็มไปหมดเลยแสดงว่ารู้แสดงว่ารู้จากผมนะรู้เหมือนกันนะว่าเราเรียกเขามาร่วมลงทุนไม่ใช่ไปขอให้เขามาลงทุนและให้เขามากำกับดูแลเอาผลประโยชน์ไปหรือไม่ใช่เราไปกู้เงินเขาส่วนหนึ่งแล้วมาร่วมทุนกันไม่ใช่ เขาเสนอทำให้ฟรี เพราะสิ่งที่จีนจะได้เนี่ยมันมหาศาลกว่าเก็บเงินเรา เยอะกว่าเก็บดอกเบี้ยบ้านเราอีกและเขาไม่ต้องการให้ไทยตกไปเป็นทาสเขา ก็เขายังยืนยันอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงเลยว่าไทยกับจีนคือครอบครัวเดียวกันแล้วจีนเขามีวัฒนธรรมชัดเจนเขาไม่มาแทรกแซงอะไรเรา เพราะเขารู้ว่าเราทำได้ เราต่างกับเขมร ไม่งั้นตอนที่อุ้งอิงไปจีนสีจิ้นผิงเตือนอุ้งอิงตั้งหลายรอบเตือนไว้หลายอย่างด้วย แล้วไม่รู้ถือ iPad ไปทำเหี้ยอะไรถือไปก็ไม่ได้จด นะเอาวันๆก็คงจะไปรีทวิตอย่างเดียวอ่ะกูดูทรงแล้วอ่ะ นะครับอืมนะฮะ เอ่อ ครับคุณอุ้งอิงนะครับเอ่อนะจีนให้ในหลวงเข้าไปเอ่อ เข้าไปดูในโครงการยานอวกาศจริงๆครับจริงผมดูข่าวมาแล้วนะฮะจริง แล้วก็จะเป็นเพียงประเทศเดียวในโลกด้วยที่จีนอนุญาตให้นะครับ อนุญาตเปิดโอกาสให้ในหลวงของเราทรงเสด็จพระราชดำเนินไปดูโครงการยานอวกาศเออพูดถึงโครงการอวกาศ เรามีโอกาสร่วมกับจีนนะครับ ในการที่จะเปิดฐานการผลิตนะครับอุปกรณ์ทางอุปกรณ์อากาศยานและดาวเทียม มีโอกาสอีกเนี่ยวันนี้โอกาสดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะอย่าเพิ่งมัวแต่ไปขายข้าวขายขี้นะไปดูเรื่องพวกนี้ด้วย ไปดูเรื่องพวกนี้คุณสจีต้องทำงานหนักหน่อยนะ วันนี้เหลือคุณคนเดียวแล้วที่ผมชื่นชมอ่ะ คนอื่นแม่งคุยก็ไม่รู้เลอะเทอะ นะครับเออนะ เออกว่าหนูจะขอให้ได้เหงือกแตกเหงื่อแตนอีกนะป๋าจะมาคืนกันง่ายๆไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้ผมฟังป๋าเรื่อง ครบจีน ตาแจ้งเหมือนไฟรถจี๊ปเลยครับแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยใช่ใช่ เรา เราอย่าไปด่าจีน เราต้องด่านักการเมืองเราที่ไปเขียน เอฟ ที เอ แล้วปล่อยให้จีนเข้ามาเก็บโกยผลประโยชน์ไป ถ้าเราไม่เปิดประตูบ้านโจรจะเข้าได้ไหม ผมตั้งคำถามไว้แค่นี้ นะครับเอ่อพี่ธงชัยสวัสดีนะครับเออนะ เออเราได้สถาบันครับคุณสจีเป็นคนเก่งครับนะครับ เอ่อจีนมันเอ่อจีนมันเร็วจีนมันซามยุคเขมรให้รบกับไทยอันนี้ก็เลอะเทอะไปแล้วเอาหลักฐานมาดูหน่อยดิ ตอนที่เขมรมารบกับไทยเนี่ยจีนแม่งไปอยู่ไหนยังไม่รู้เลย ก็เหมือนกับที่บอกอะจีนแม่งส่งอาวุธให้เขมรส่งอาวุธจีนบอกกูไม่ได้ส่ง ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของสัญญาที่จะให้กันไปก็ให้ไป แล้วจีนยังออกมาบอกด้วยว่าไอ้โดรนไอ้โดรนเกิดสองหมื่นลำเนี่ย มันเป็นโดรนตรวจการธรรมดาไม่ใช่โดรนติดอาวุธไอ้คนไทยแม่งก็แม่ไอ้เหี้ยพวกนี้ก็ปัญญานิ่มเย็ดแม่ฟังนิดฟังหน่อยก็เชื่อ อย่างญี่ปุ่นไปคุยกับเขมรแม่งหาว่าคุยกับไทยแม่งไปด่าไปด่าประเทศญี่ปุ่นดีเขาไม่หมั่นไส้เอาอะนะครับ ดูข่าวต้องดูอย่างมีสติแล้วถ้าคุณไม่มาถามผมด้วยล่ะตกลงอเมริกาห้ามเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินใช่ไหมก็กูก็บอกเขาไม่ได้ห้าม แต่ข่าวที่มันออกมาคือมันต้องการจะเล่นข่าวไงเข้าใจว่า ใช้สตินิดนึงตั้งสติแดกถังเช่าเชื่อกู <laughs> แดกถังเช่าเขาเยอะๆนะฮะอืม พี่เอิญบอกว่าจีนบอกไทยคือครอบครัว ในหลวงเราเป็นจะเป็นประเทศเดียวประเทศเดียวของโลกใบนี้ที่จีนอนุญาตให้เข้าไปดูโครงการยานอวกาศได้ คิดเอาก็แล้วกันนะ นี่คุณรู้ป่าวว่าในหลวงเสด็จไปครั้งนี้เนี่ยตามคำเชิญของจีนเนี่ยประเทศไทยได้อะไรกลับมาเยอะแยะเลย แต่เราทิ้งโอกาสนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ กลัวสงสารในหลวงไม่ใช่อะไรหรอก ในหลวงเราไปเนี่ยเพราะจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าในประเทศไทยคือพี่คือน้อง แม้กระทั่งในสมัยฮ่องเต้เต้ากวงราชวงศ์ชิงก็ยังเขียนพระราชทานอักษรว่าเราคือพี่น้องกัน แล้วก็ส่งพระราชทานให้ในหลวงรัชกาลที่ห้าเอามาเก็บไว้ในประเทศไทย เขาคิดกับเราเป็นพี่เป็นน้อง เขารบกับพม่าเนี่ยสมัยก่อนฮ่องเต้ คังซีฮ่องเต้เฉียนหลง ฮ่องเต้เจียชิ่งเขารบกันอยู่เนี่ยกับพม่าเขาไม่มารบกับไทย เออจีนเขาช่วยสงครามเวียดนามรัสเซียก็ทำให้รอดพ้นจากการล่าอาณานิคมก็ถูกอะ แล้วมาบอกอู้จีนเจิญสั่งรบช่วยเขมรรบเลอะเทอะเลอะผมบอกให้ เลอะเทอะ นะ ให้จีนสอนทำนิวเคลียร์บ้างโอ้โหจะคิดว่าไทยทำไม่ได้นะไทยเคยจะทำแต่อเมริกาให้เงิน เอ็น จี โอ มาแล้วก็มาสนับสนุนให้คนคัดค้าน เขาบอกว่าการสร้างโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าคนไทยจะได้ใช้ไฟถูกไอ้พวกคนไทยหน้าโง่ไอ้พวกคนไทยที่เห็นแก่เงินเนี่ย ไอ้พวกคนเนี้ยไอ้พวกชาวบ้านตาดำๆเนี่ยที่เห็นถือแบงค์ร้อยใบหนึ่งแล้วไปด่าเขมรโอ้ยดูดิรับตังค์ยี่สิบบาท พวกมึงก็รับตังค์ เอ็น จี โอ มาแล้วออกมาประท้วง มึงรู้เปล่าว่าไอ้โรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์สมัยใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีสารสารกัมมันตภาพรังสีที่เอาเขาเอาไปทำระเบิดนิวเคลียร์มันคนมันไม่มีรุ่นใหม่มันไม่มี แต่ถ้าเป็นรุ่นเตารุ่นก่อนๆเนี่ยมีส่วนแต่ตอนนี้มันไม่มีทุกอย่างวิทยาศาสตร์มันเปลี่ยนไปทุกวินาทีมันเหมือนกับคำว่าโลกาภิวัตน์ แล้วพอเวลาเนี่ยคุณไปดูเวียดนามเนี่ยเขาผลิตไฟโดยใช้กระแสน้ำนะพลังงานน้ำ ประเทศไทยจะไปทำ ทำเขื่อนกระแสไฟฟ้าพลังงานน้ำแถวแถวแก่งเสือเต้น ไอ้พวกเฮียนี่ก็รับตังค์ เอ็น จี โอ มาแล้วก็ออกมาประท้วง แล้วเป็นไงสุดท้ายใช้ไฟแพงพอๆกับกูเผลอๆพวกมึงใช้ไฟแพงกับกูอีกสมน้ำหน้าไอ้เหี้ยไอ้พวกควาย พอเขาจะทำนู่นทำพอใช้จะพอเขาจะใช้เอาน้ำใช้ไม่ได้เขาจะใช้พลังงานถ่านหินเหมือนกับอินโดนีเซียเหมือนมาเลเซีย คนไทยโง่ๆก็ไปรับตังค์ เอ็น จี โอ มามาประท้วงบอกอุ้ยรักโลกเถอะขนาด Apple นี่ยังเปลี่ยนกล่องกระดาษไม่แถมหัวชาร์จให้เลย <laughs> รับตังค์กันไปเยอะๆนะสุดท้ายพวกมึงก็จนกว่ากูอะ จริงไหม พอพี่ไลเนอร์สวัสดีนะครับพอเขาจะทำแก่งเสือเต้นก็บอกหาเสือที่เดี๋ยวเสือจะไม่มีที่อยู่ไอ้เยี่ยมจะปล่อยมาแดกหามึงยังไงสัตว์เฮียเป้าสวัสดีนะครับชาวนารวยเลยห้าแสนตันก็นี่ไง เราขายจีนปีละห้าแสนตันเราขายอินเดีย แล้วเราไม่ได้ขายแค่ข้าวจีนนะเดี๋ยวผลหมากรากไม้แม่งไปหมดแล้วเรายังมีโอกาสได้พูดคุยกับรัฐมนตรีของจีนว่านี่อย่าไปปลอมทุเรียนมันเยอะเลยสงสารชาวนาไทยเถอะ เอออย่าไปย้อมสีอย่าไปปลอมอย่าไปฉีดอะไรมันเยอะ กินก็กินของแท้ๆเดี๋ยวเราขายให้ถูกๆเราก็ขายให้ถูกๆเราก็เอาวอลลุ่มเขาไว้ เย็ดแม่ของแค่นี้เองอย่าไปโลภคุย